โอเคนะครับ ก่อนที่เราจะไปรับชมคลิปนะครับ ก็ผู้เล่นใหม่หรือสมาชิกใหม่นะครับ ที่อยากจะได้ชิปไปทดลองเล่นก่อนนะครับ ก็ ก็ทำตามขั้นตอนที่พี่ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ ก็จะได้รับชิปหนึ่งแสนนะครับ ไปทดลองเล่นกันก่อนนะครับทุกคน โอเคครับ ก็สวัสดีเพื่อนๆ พี่ๆ น้องๆ ทุกๆ คนกันด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง เจ ไอ SYPz Channel นะครับ วันนี้เราก็มาอยู่กับเกม Royalcasino นะครับ วันนี้พี่ก็มาตีหนูนะ ห้อง ห้า เอ็ม นะ พี่ได้ทำการซื้อชิปมานะครับ ห้า เอ็ม แล้วลองมาตีดูนะ ก็เห็นเพื่อนๆ หลายคนบอกมาว่าลองมาตีหนูห้อง ห้า เอ็ม ดูนะว่าหนูมันแตกดีนะ พี่ก็ได้เอ่อซื้อชิปมาลองตีดูนะครับ ว่าจะบวกหรือจะลบนะครับ คลิปวิดีโอนี้ โอ้โห แต่ละคนชิปโคตรเยอะเลย สิบเจ็ด เอ็ม สิบแปด เอ็ม นะครับ พี่ก็ต้องขอตีไม้ละหมื่นก่อนนะ พี่จะไม่ขอเสี่ยงก่อน พี่จะเข้ามาตีก็คือมาดูก่อนนะว่าหนูแตกดีหรือเปล่านะ โอเค ตอนนี้เหลือสองคนนะ เนี่ย พี่ก็เริ่มตีละ ไปเท่าไหร่ อือหือ ได้หนึ่ง เอ็ม เลยอะ ถือว่าเยอะนะ ตีไปก่อนนะเรื่อยๆ โอ้โห ได้มาหกแสนก็คือหนูแตกรัวๆนะ เทคนิคก็คือหนึ่งสองหนึ่งสองนะครับ พี่คิดว่าเทคนิคหนึ่งสองหนึ่งสองของพี่เนี่ย พี่คิดว่าพี่พี่ใช้แล้วพี่ตีบวกขึ้นตลอดเลยนะ อือหือ แตกอีกแล้วนะครับ โอเค สไปเดอร์แมนก็ได้มาด้วย ตอนนี้ชิปก็ขึ้นมาประมาณ หนึ่ง เอ็ม แล้วนะ พี่คิดว่าหนูก็แตกดีนะ สำหรับวันนี้ อือหือ สไปเดอร์แมนก็แตกนะ โอ้โห คูณสองก็ได้ ไพ่ตองต้องมาแล้วแบบเนี้ย โอ้โห ไม่แตก อือหือ อึดมากนะ หนู หนูไพ่นะ อึดมากเลย ตีไปตั้งเยอะแล้วยังไม่แตกเลย โอ้โห ตองแปด โอ้โห ตองหกไม่ได้นะ ถ้าได้ตองหกนี่โห พี่บอกเลย สิบ เอ็ม ถ้าได้ตองนี่ สิบ เอ็ม แจกแน่นอน เคาะไปครับเรื่อยๆหนึ่งสองหนึ่งสอง แต่หนูก็แตกดีนะพี่คิดว่าวันนี้หนูแตกดีมาก รู้สึกว่า จะไม่ค่อยแตกแล้วเริ่มจะอึดแล้ว โอ้โหตองแปดมาอีกแล้วโอ้โหได้มาเอ็มหนึ่ง สุดยอดเลย พี่ก็ไม่เคยมาตีนะห้อง ห้า เอ็ม เนี่ยส่วนมากอะ ได้คูณสองมาดูนะว่าจะมีตัวไหนแตกให้เราบ้างนะครับ ก็อย่างที่พี่บอกไปนะว่าพยายามลัด ไอ้หนูคูณสองด้วยนะเห็นไหมเราได้เอ่อสองแสนเมื่อกี้แล้วก็คูณสองมาด้วยนะ แล้วก็หนูถ้ามันมาแบบออกมาใหม่ๆเราพยายามเคาะไปเลยนะสักสองครั้งถึงสามครั้ง ตอนนี้ชิปก็ขึ้นก็บวกอยู่นะก็ถือว่ายังบวกอยู่ อีกคนนึงก็อยู่เท่าเดิมนะครับประมาณ สิบแปด เอ็ม พี่ก็ไม่รู้ว่าเข้ามาทุนเท่าไหร่นะ แต่เขาตีละไม้สองตีไม้ละสองหมื่นเลยอะ แล้วดูดิได้คูณสองด้วยแล้วได้สไปเดอร์แมนคูณสองด้วยโอ้โห จาก สิบแปด เอ็ม ขึ้นมา ยี่สิบห้า เอ็ม เลยนะครับโอ้โห ของพี่คูณสองพี่ตีมันไม่แตกให้เลยนะ ตัวใหญ่ๆ
A few moments later.
ตอนนี้ก็ได้เขารัวๆเลยนะ โอเค บัตรฟ้าโอ้โหไม่ได้บัตรฟ้านะอยากได้บัตรฟ้ามาก โอเคคูณสองก็ได้แล้วนะ พยายามเคาะเน้นๆไปนะคูณสองเนี่ย ถ้าตัวใหญ่แตกให้เราอะโคตรคุ้มเลย อือหือของเราไม่มีตัวไหนแตกให้เลยนะ อือหือ โอ้โหได้สองแสนสไปเดอร์แมนได้น้อยมาก เคาะไปหนึ่งสองหนึ่งสองนะ โอ้โห ตอนนี้ของเขาก็ขึ้นมาประมาณ ยี่สิบห้า เอ็ม แล้วนะ ของพี่ก็บวกแค่ สอง เอ็ม เอง รู้สึกว่าเขาจะลาดได้มากกว่าพี่หรือเปล่า พี่ไม่แน่ใจนะ แต่ของเขาก็ตีเยอะนะ ตีเยอะกว่าพี่อ่ะ ของพี่พี่จะตีน้อยกว่า ของเขาตีรัวๆเลย อือ ตอนนี้ชิปก็ลงมาอีกแล้วนะ เหลือ หก เอ็ม แล้ว พี่ต้องเปลี่ยนเป็นชักโครกก่อนนะ เป็นไม้ดูดซ่วมก่อน อืม ตอนนี้ชิปก็ลงมาแล้วนะ ก็เหลือ ห้าจุดหก แล้ว อืม ของเขาแตก โอ้โห แตกทีเป็นล้าน ของเราแตกทีสองสามหมื่น แต่ถ้าตีเยอะเราก็ได้เยอะนะ ถ้าตีน้อยเราก็เหมือนกับว่าเราเซฟไปในตัวด้วยอะ ถามว่าโอกาสบวกมันก็บวกไหม มันก็มีมีโอกาสบวกนะ แต่พี่เล่นพี่จะเน้น save มากกว่านะ ถ้าหนูเราตีเยอะๆไปนะ หนูไม่แตกให้เราเลยเราก็จบนะครับ เราก็ไม่ได้ โอเค ตอนนี้พี่ก็ได้คูณสองมานะ สไปเดอร์แมนก็ได้มาอีกตัวหนึ่ง อือหือ คูณสองไม่มีตัวไหนแตกให้เราเลยนะ ตอนนี้ก็รู้สึกว่าเขาน่าจะไม่ตีละ ตอนนี้พี่ตีอยู่คนเดียวนะครับ อือหือ สไปเดอร์แมนแตก อือหือ มาแตกตอนไม่คูณสองนะโห เสียดายมาก โอเค ได้สายฟ้ามาด้วย อือหือ ได้คูณสองมาด้วยนะ โอเค แตกรัวๆเลย ตอนนี้พี่ก็ขึ้นมาประมาณ สิบ เอ็ม แล้วนะ พี่คิดว่าวันนี้พี่ก็น่าจะพอละ ถ้าขึ้นมาประมาณ สิบ เอ็ม เนี่ย แปดนาทีได้มา ห้าร้อย บาท ก็ถือว่าคุ้มแล้วนะครับ โอเคนะครับ ถ้าใครชอบคลิปวิดีโอแบบนี้นะครับ ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe และกดกระดิ่งให้พี่ด้วยนะครับผม สำหรับวันนี้พี่ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม สวัสดีครับ